กราบสบายดีทุกคนเนาะกราบสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองสาวลาวสาวบ้านนาเองเนาะมื้อนี้กะสิมาอัปเดตข่าวสองสาวนะคะสองสาวน้องนกกับน้องทองเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ปองก็จะมาอัปเดตข่าวข่าวให้ฟังเนาะบางคนก็คิดฮอดคิดถึงเนาะแล้วก็ถามข่าวถามข่าวกันเข้ามาเนาะสำหรับสองสาวนั่นเองนะคะเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะทุกคน ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เนาะก็เห็นถ้าผู้ใดที่เป็นอ่าเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นกกระทองอยู่เนาะก็จะเห็นข่าวอยู่เนาะเออก็จะเห็นอยู่ว่าน้องๆโพสต์นู่นนั่นนี่ลงในสตอรี่ใน เฟซบุ๊ก บ้างเนาะกะมันก็เป็นการดำเนินชีวิตของเขานั่นแหละเนาะแต่ว่าก็จะเริ่มชินกับงานแล้วแหละเนาะคิดว่านะแต่ว่าจมเมื่อยคุมื้อ <laughs> จมเมื่อยคุมื้อเนาะเพราะงานมันจะหนักหน่อยเนาะทุกคนปองก็บ่บ่ฮู้คือกันแหละบ่ได้ไปอยู่นำเขาเจ้าเนาะเขาบ่ได้อยู่ในเหตุเหตุการณ์นั้นเนาะกะจริงๆแล้วก็คือ งานก็คงจะหนักอยู่แหละเนาะกะมื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะคือทางโรงงานตอนนี้ ในโรงงานกะมีงานน้อยๆเนาะยังบ่ทันมีอ่างานหลายเนาะแต่ว่าเถ้าแก่ก็ถามหาอยู่นั่นแหละเพราะว่าว่าถ้างานเยอะแล้วจะกลับมาไหมว่าซั่นฝากถามหน่อยว่าซั่นเด้เถ้าแก่คิดฮอดนกกระทอง <laughs> กะก็เลยบอกว่าบ่ฮู้บ่ได้ถามบ่ได้ถามนกกระทองก็เลยว่าจั่งซี้เนาะบอกเพิ่นมื้อวานนี้เพิ่นถามว่าถามนกกระทองให้หน่อยว่างานเยอะแล้วจะกลับมาไหม <laughs> ปองก็ว่าบ่ฮู้ดอกบ่ได้ถามนกกระทองเนาะแต่จริงๆแล้วปองก็เคยถามไปแล้วว่าถ้าไม่ไหวทางนู้นจะกลับมาไหมอิหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นว่าคงไม่กลับแล้วเพิ่นว่าเนาะถ้าที่นี่ไม่ได้ไม่ดีก็จะไปที่อื่นไปเรื่อยๆอิหยังประมาณนี้เนาะอันนี้คำตอบที่ปองได้จากทองนะทุกคนแต่ว่าคือตอนนี้น่ะถ้าถามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าอยู่ในโรงงานน่ะมันบ่มีงานเนาะช่วงนี้ก็บ่มีงานคือเก่านั่นแหละทุกคนเนาะคือปองไปเฮ็ดงานอยู่ สองสาม มื้อนี่แหละแต่ก็ไปสองคนกับพี่ออนนะแล้วก็ป้าจบก็ป้าจบกับพี่ออนจะสลับกันไปเนาะ <laughs> คืองานก็ยังบ่ทันมีนั่นเองเนาะทุกคนแต่ว่าก็อาจจะมีเข้ามาเร็วๆนี้แหละเนาะคาดว่านะทุกคนเพราะว่าปองทำตัวอย่างไปเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า <laughs> ตัวอย่างบ่ผ่านหรือเปล่าทุกคน จริงๆแล้วก็มีแต่ว่ามันสั่งบ่หลายไงทุกคนที่ป้องเฮ็ดไปเนาะก็จะมีสั่งมาสองร้อย ร้อยเดียวห้าสิบใบก็มีทุกคน เจ็ดสิบก็มีแปดสิบก็มีสินะ มันก็เป็นงานน้อยเนาะ แต่ก่อนน่ะถ้าเศรษฐกิจมันแบบดีๆอย่างที่ไม่มีโควิดนะงานเข้าทีหนึ่งก็ห้าหกพันนะห้าหกพันใบนะหมวกเนาะพอป้องเฮ็ดโรงงานเกี่ยวกับหมวกนะทุกคนเนาะ ก็จะเข้ามาประมาณ สามพัน ใบ สี่พัน ใบแต่ว่ามันหลายคนไงตอนนั้นมันก็จะแบบเฮ็ดคนละหน้าที่งานมันก็จะออกแบบเร็วเนาะ แต่ซุมื้อนี้ออเดอร์เข้ามา สูงสุดก็คือสองร้อยใบสูงสุดแล้วนะ แต่ว่า เดือนหนึ่งจั่งพ้อเทื่อหนึ่งอิหยังจั่งซี้เนาะ คือเดือนนี้ทั้งเดือนน่ะป้องจะบอกนะทำงานน่ะ ได้ไหม สี่วันได้บ่ <laughs> คืออาทิตย์นี้เดี๋ยวปองไปทำน่ะสามวันครึ่ง อา อาทิตย์ที่แล้วก็ทำ ทำตอนเช้าถึงบ่ายบ่ายสาม <laughs> ก็ออกแล้วนะทุกคน นั่นแหละทั้งเดือนเลยนะทุกคนเนี่ยทั้งเดือนแล้วเนาะ ก็รอมึงว่า นี่มันวันที่สิบเก้าแล้ว ก็รอว่าจากนี้ไปถึงสิ้นเดือนมันจะมีงานอีกบ่เนาะอันนี้เว้าถึงทั้งเดือนต้องเฮ็ดงานอยู่ประมาณ สาม สามสี่มื้อ รวมแล้ว อาทิตย์นี้นะสามมื้อครึ่งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะก็เกือบมื้อแต่บ่ฮอดมื้อซ้ำทุกคน ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละเนาะก็ยังบ่ทันมีงาน ถ้าถามว่า ทองกับนกจะกลับมาไหมนะมันยากเนาะพี่น้องคำตอบมันหาแบบ กลับมาเพื่ออะไรนี่สินะ <laughs> มันบ่มีงานให้เฮ็ดเนาะก็ยากยากต่อคำตอบคำถามยากหลายเนาะ เออเริ่มเริ่มเริ่มเรื่องเรื่องสิหลายขึ้นแล้วเนาะ จริงๆเพิ่นก็คิดฮอดหั้นแหละเฒ่าแก่นะเพราะว่าเคยอยู่นำกันเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าเออไปอยู่บ่อนใหม่ก็ดีคือกันแหละเงินเดือนมันหลายกว่าเนาะ แล้วก็บ่รู้คือกันแหละทุกคนเราไปเราก็บ่ได้ถิ้มเพิ่นดอกเพราะว่าเราไปก็แบบมันไม่มีงานให้เราทำเนาะถึงไปเนาะ ก็บ่ได้โทษไผเนาะอันนี้เนาะ ก็ มันเป็นวิถีชีวิตของคนทำงานหาเงิน มื้อเลี้ยงครอบครัวอยู่บ้านเนาะ สำหรับนกกับทองนะตอนนี้ก็ อยู่ห้องอยู่ห้องเช่า ก็สบายดีกว่าห้องเก่าเยอะเพราะว่าห้องใหม่นะกว้างเนาะ กว้างแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหลายแล้วก็ มีพัดลม เป็นของตัวเอง <laughs> บ่แม่นพัดลมเพดานคืออยู่ในห้องบ่อนเก่า อ่าห้องก็มีประตูมีหน้าต่างนะทุกคน เนาะ ห้องมีประตูมีหน้าต่าง แต่ตอนนี้น่ะอาศัยอยู่กันแต่ก่อนอยู่ตอนไปแรกๆก็อยู่สองสาวเนาะตอนนี้อยู่สามสาวเนาะ เพราะว่าหมู่คนที่ไปเฮ็ดงานก่อนน่ะออกมาอยู่นำแล้วเนาะออกมาอยู่ในห้องนำเป็นสามคนบัดนี้เนาะเป็นสามสาว ถ้าผู้ใดติดตามในเฟซก็จะเห็นอยู่เนาะติดตามเฟซนกนกกับทองก็จะเห็นอยู่เนาะ แต่ว่า ทองก็จะบ่นบ่อยๆ <laughs> ช่วงนี้เนาะเพราะมันเมื่อยนั่นแหละทุกคน คือ แล้ว ตอนนี้นะ มีหมู่ออกมาอยู่นำคนหนึ่งเนาะแต่ก่อนนะเพิ่นจะอยู่ในบ้านกับเจ้านายตอนนี้นะเจ้านายน่ะกำลัง ปรับปรุงบ้านอยู่เฮ็ดห้องเช่าให้ใหม่นะเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดห้องพักให้ ให้เวลาอยู่สอง สองเดือนเพิ่นบอกว่าให้เพิ่นสิเช่าห้องอยู่เนี่ยนะ เพิ่นเฮ็ดอยู่ทางนั้นเนาะเพิ่นให้อ่าลูกน้องเพิ่นอีกคนหนึ่งน่ะออกมาอยู่กับนกกระทองเนาะ แล้วก็ เฮ็ดปรับปรุงห้องอยู่บ่อนเฮ็ดงานน่ะเพิ่นจะเอาเขาไปอยู่ในบ้านนำเพิ่นเลย เพิ่นจะเอาสองสาวนี่เข้าไปอยู่ในบ้านด้วยแต่ว่าตอนนี้ปรับปรุงห้องอยู่เนาะ แต่ก่อนนะก็มีน้องคนหนึ่งอยู่อยู่อยู่ในห้องอยู่แล้ว แต่ว่าจะย้ายเข้าไปสามคนน่ะ มันมันห้องมันเล็กเพิ่นว่าเนาะห้องมันเล็กนิดเดียวเนาะก็เลยตอนนี้เขาเจ้ากำลังปรับปรุงอยู่ และมีข้อแม้ว่า สองสาวต้องหาวิธี ส่งของที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านซะเพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้ตามที่ทองเล่ามาเนาะ อ่าหาวิธีส่งของ กลับบ้านไปไว้ที่บ้านซะ อย่าเอาเขามาไว้ในบ้านเขา ถ้าเวลาย้ายเขามาอยู่ในบ้านเขาแล้วต้องบ่มีสิ่งของที่เราขนไปนำติดตัวไปคือมื้อนั้นน่ะ ขนไปก็เยอะนะทุกคนเนาะเป็นคันรถเลยนะมื้อนั้น <laughs> มันก็หลายอยู่นะ มันหลายอยู่เนาะ ที่ว่าขนไป ขึ้นรถมื้อหั้นน่ะ คือ เขามาอยู่ในบ้านนำเขาแล้วเขาบอกว่าให้มีสิ่งของที่เล็กน้อย น้อยถึงน้อยที่สุดน้อยมากนะทุกคนให้มีเสื้อผ้ากันคนละสี่ห้าโตก็พอติดโตมานะ แล้วของทั้งหมดให้ส่งกลับบ้านให้หมดเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เสื้อผ้าก็บ่ให้มีหลายแล้วก็บ่ให้มีสิ่งของหยังเลยเนาะให้เขาไปอยู่นำเพิ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นจะบ่เช่าห้องให้แล้วเพิ่นว่าหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดห้องแล้วแล้วให้เขาไปอยู่เพิ่นจะบ่เช่าห้องข้างนอกให้ แล้วก็ให้เขาไปอยู่ห้องข้างในนำบ้านนำเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ปองก็เลยว่า ได้เหรอ <laughs> อิหยังประมาณนี้เนาะปองก็ถามว่า มันจะดีบ่อิหยังแบบนี้ จริงๆแล้วปองก็ยื่นข้อเสนอกับทองไปว่าก็ถ้าได้เงินเดือนจริง ถ้าได้เงินเดือนหลักหมื่นจริงๆน่ะ ทองก็เช่าห้องเองอยู่ไป กับนกอะ ถ้าถ้าน้องคนนั้นเขาอยู่ด้วยก็สามเป็นสามคน ก็เสนอเขาไปสิ อยู่กันสามคนก็จ่ายค่าห้องไปสิอิหยังประมาณนี้เนาะ ปองก็บอกแนะนำได้ส่ำนี้เนาะ แต่ว่า บ่รู้ว่าเพิ่นสิเลือกอันใด ว่าสิเลือกเข้าไปอยู่ในบ้านนำเขา อยู่ฟรีบ่ หรือว่าจะอยู่ข้างนอกเช่าห้องอยู่เองบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ เดือนละสองพันแปดเนาะ ยังบ่ทันได้รวมค่าน้ำค่าไฟนะทุกคน สองพันแปดเนาะ ถ้ารวมค่าน้ำค่าไฟก็จะประมาณสามพันกว่านี่แหละเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ก็ถ้าได้หลักหมื่นจริงๆ ปองก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เช่าอยู่เองปานใด อยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะ เวลา อ่า ส่วนตัวมันจะได้มีเนาะ ปองก็คิดว่าจั่งซี้ อ่า เข้าไปอยู่ในบ้านนำเขาอะ เวลาส่วนตัวมันบ่มีนะ ปองว่าเนาะ บ่มี เลิกงานก็แต่ก่อนน่ะ เลิก เลิกงาน อ่า เข้างานก็เขาก็ยังให้เวลาเดินทางไปหา ไปเข้างานแม่นบ่ แต่พอเขาไปอยู่กับเขาจริงๆนะ คิดว่าสิได้ตื่นจักโมงเนาะ เพราะว่าคนที่เพิ่นอยู่ปกตินะเพิ่นก็ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า เพราะว่าออกมาข้างนอกก็ตื่นจักหกโมง ห้าโมงหกโมงไปเฮ็ดงานก็ยังโอเคอยู่เนาะ ยังมีเวลาเดินทางกลับมาห้องก็ยังได้นอนเป็นส่วนตัวนะ แต่เขาไปอยู่ในบ้านของเขาแล้วมัน มันจะเป็นส่วนตัวบ่ ปองว่า ก็ตัดสินใจเอาเองเนาะ ปองก็ได้แต่ว่าให้คำแนะนำเนาะ ปองก็ว่า ก็กลุ้มใจเนาะ ตอนนี้เขาก็กลุ้มใจอยู่นั่นแหละ ปองก็รู้อยู่ว่ากลุ้มใจเนาะ ทอง ทองจะเล่า เล่าสู่ฟังอยู่ ก็กลุ้มใจแบบว่าของมันเยอะนะพี่ปองจะส่งไปยังไง ส่งไปบ้านจั่งใด อิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าของที่ทองกับนกขนไปนะมันก็เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่นะทุกคนเนาะ มื้อนั้นนะ คือตอนที่อยู่ห้องนี้นะหายใจไม่ออกเลยอะ ของเยอะ เพราะว่าอยู่นี่มาประมาณสี่ห้าปีแล้วนะ ของหลาย แล้วก็ห้องก็น้อยเนาะอยู่นี่นะ ก็ไปอยู่พู้นนะห้องใหญ่ ของก็จะน้อยลงเพราะว่าทิ้งไปเยอะ <laughs> เนาะ แต่ว่า สิตัดจั่ง เออ สิตัดสินใจจั่งใดก็ ก็แล้วแต่นกกับทองนะทุกคน <laughs> อันนี้ป้องก็มาเล่าสู่ฟังเนาะ แล้วก็ป้องก็ได้ให้คำแนะนำไปเล็กๆน้อยๆนั่นแหละทุกคนเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปอยู่นำเขา เราก็บ่รู้สึก บ่รู้จักว่า คำว่าลำบาก หรือว่าคำว่างานหนักนี่มันเป็น ประมาณใดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้สัมผัสเนาะ แต่ว่าจริงคงจะหนักจริงนะ ถ้าบ่หนักจริงเนี่ยทองกระหนกมันจะบ่บ่นเลยนะ <laughs> ว่าอยู่นี่งานก็ตอนที่มีงานเยอะๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แต่ว่า ก็จะบ่ค่อยได้ยินบ่นเนาะ ไปนู่นนะจะบ่นประจำ <laughs> แต่ว่ามันก็เริ่มดีแล้วแหละ มื้อนี้วันที่สิบเก้าแล้วก็เฮ็ดงานมาใกล้จะใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วนะทุกคน อีกบ่กี่มื้อเนาะ อีกสิบมื้อ บ่ มื้อนี้สิบเก้า ยี่สิบ อีกสิบกว่ามื้อเนาะ ก็สิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวก็รู้ผลดอกว่า จะได้เงินตามที่เว้าไว้บ่เนาะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนเนาะ <laughs> รอลุ้นกันไปอีกสิบกว่ามื้อนะทุกคน ปองว่าตอนนี้เมื่อยอยู่ ปองว่าเดี๋ยวเห็นเงินเดือนแล้วก็คงจะหายเหนื่อยแหละ ปองก็ว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเห็นเงินเดือนแล้วก็คงจะหายเหนื่อย คงจะมีแรงทำงานขึ้นแล้วแหละเนาะ ปองก็บอกจั่งซี้เนาะ เพราะว่าอยู่นี่นะบ่เคยจับเงินหมื่น เอาเว้าจริงๆเนาะทุกคนเนาะ อยู่โรงงานนี้วันละสามร้อยยี่สิบนะทุกคน อยู่โรงงานทำหมวกเนี่ย บ่เคยจับดอกเงินหมื่นนะ เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นรายวัน อาทิตย์หนึ่งออกครั้งหนึ่ง แล้วก็ออกอาทิตย์ละพันเก้ายี่สิบ ถ้าทำหกวันนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ทำหกวันตลอดเนาะ ถ้ามีโอมีหยังก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แต่ว่าโอ โอทีก็บ่แพงเนาะ อยู่นี่โอทีแค่ชั่วโมงละสี่สิบบาท เฮ็ดจนตาเหลือกคือกันเนาะ ปองก็รอลุ้นคือกันว่าโรงงานมันจะกลับมาเป็นปกติฮอดมื้อใดเนาะ ก็รอลุ้นไปนำกันนั่นแหละทุกคน แล้วก็เรื่องนกกระทองก็ลุ้นไปอีกสิบกว่ามื้อนะทุกคนเนาะ ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวปองก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หรือว่าผู้ใดที่มี เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ลองทักไปถามดูเนาะทุกคน ทัก ทักไปถามสารทุกข์สุขดิบน้องๆดูนะคะเนาะ สำหรับคนที่ติดตามทางน้องทาง เฟซบุ๊ก เนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็นั่นแหละตามที่ปองเล่ามานั่นแหละ แต่ปองก็คิดว่าถ้าเงินเดือนมันหลักหมื่นจริงๆอ่ะ ถ้าได้จริงอ่ะ เช่าห้องอยู่จะดีกว่าเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วงเวลาหนึ่งก็ได้มาใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่ที่ห้องตัวเองเนาะ บ่ได้อยู่นำเขาเจ้าตลอดเวลา อันนี้มันเป็นความรู้สึกของปองนะ แต่ว่าสำหรับเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าสิจั่งใด อาจจะเปลี่ยนใจหรือว่าอาจจะตัดสินใจเข้าไปพักกับเจ้านายแล้วก็อยู่ฟรีก็ได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่น้องๆตัดสินใจเลยเนาะ อันนี้ก็ปองก็ให้แต่คำแนะนำไป แต่ว่าสิเลือกทางใดก็ อ่า แล้วแต่น้องๆที่จะตัดสินใจเอาเองเนาะ แล้ว
แหกตา
สิ้นเดือนก็มาลุ้นกันอีกทีนะทุกคนว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ
นายพูดอะไรสัก เอาถือ
เดี๋ยวป้องจะ
โอ้
มาอัปเดตข่าวสารนกกับทองให้ฟังอีกเนาะทุกคนรอรอสิ้นเดือนก่อนนะทุกคนเนาะ
ดีใจที่สุดเราจะที่ อยากจะเป็น
แล้วก็ป้องก็บ่ได้ทักถามหาประมาณ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าๆเลยนะเพราะว่า ปองเห็นแบบว่าเงียบๆไปโอ้งานคงจะเข้าที่เข้าทางเลยแหละปองก็คิดว่า อ่า
มีแค่ตั้งแต่นี้ไปก็จะสามารถรู้หาถึงกันและจะส่งผลให้กับใจอย่างนั้นเหรอเนี่ยกล่าวคือมอบทางออกให้นายนายต่างกันเยอะ
ค่ะ ทองก็ไม่ค่อยได้ทักแชทมาหาปองเนาะ อ่าทักปองทักไปหาตั้งแต่อาทิตย์ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วแหละเนาะที่มาเล่าสู่ฟังเนี่ยเนาะ
เพียงแต่ผู้หลักนายอย่างนั้นที่อยากจะขอเรื่องมอบนายไปฉัน มารวมถึงนายด้วย
คือ
ทำสิ่งที่ถูกกันดีกว่า
หลังจากนั้นก็เงียบๆไปปองก็ว่าโอ้งานคงจะเข้าที่เข้าทางแล้วแหละคงจะดีแล้วแหละ
ผมชอบที่คุณอยู่แล้วเหรอเนี่ย คุณต้องการมองแบบเดียวกับ
ถึงบ่ได้มาบ่น
การฆ่าผู้คนเหล่านั้นนายกำลังทำลายความทรงจำเกี่ยวกับลูกสาวนาย
แล้วนะ ปองก็เลยบ่ได้ทักไปถามอีกเนาะ
และก่อความเจ็บปวด
เดี๋ยวรอ
และความกลัว
รอสักพักก่อนทุกคนเนาะ <laughs> รอสิ้นเดือนว่า จะเป็นยังไงเนาะว่าจะได้เงินตามที่เขาบอกไว้ไหมเนาะแล้วก็
คุณจะบอกว่าดูแลเธอ เออก็เสนอใหม่
ทองกับนกจะตัดสินใจแบบใดเนาะ
ก็เสนอเขาอยู่นั้นใช่
จะย้ายเขาไปอยู่กับเขาหรือว่า จะออกจากงานหรือว่าจะอยู่ข้างนอกเนาะ
ไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำซ้อนอีกแล้ว
ถ้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวปองจะสิมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะทุกคนเนาะ
นั่นนายเคยบอก
ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ติดตามเนาะแล้วก็ติดตามถามข่าวน้องๆนะทุกคนนะ
ก็ดี
ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ความห่วงใยมาให้นะคะเนาะ
เก่งมาก
อ่า นกกับทองก็ฝากมาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่คอยถามข่าวถามข่าวแล้วก็ ส่งกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ เดี๋ยวมีข่าวข่าวจังใดสิมาอัปเดตสู่ฟังอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะขอบคุณที่ติดตามกันเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>